เงาประกายมากขึ้น เงา ประกายมากขึ้นมากขึ้น
วันนี้ผมจะมานำเสนอเครื่องฟอกอากาศ Nanoe X ซื้อ Nanoe X วันนี้แถมฟรีไปเลย Pajero Sport Elite Edition ชัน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 
อย่าไปฟังมันครับผม
อ่าฮะ เจ้าเครื่องฟอกอากาศ Nanoe X นะครับผมก็จะมีใน Mitsubishi Pajero Sport ในรุ่น Elite Edition นะครับผมอ่ามันดียังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับผมก็อย่างแรกเลยเราไปเสร็จไปได้นะครับผมว่าในบรรยากาศของเราที่เราหายใจอยู่เนี่ยมันมีพวกไวรัสมีฝุ่นละอองมีจุดอ่าฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับผมที่จะเรียกว่าทำลายปอดเราหรือว่าการสูดลมการหายใจของเราเนาะนะครับเครื่องฟอกอากาศตัวนี้ครับผมจะมีเฉพาะในของ Pajero Sport รุ่น Elite Edition เท่านั้นนะครับผมก็จะปล่อยในเรื่องของประจุลบขึ้นมาครับผมก็เรียกว่ายับยั้งในการกำจัดในเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือว่าเชื้อไวรัส